อ่ามาถึงผลงานของซีรีส์จอแก้วเกาหลีกันบ้างนะคะ ก็เป็นการหวนคืนกลับมาแสดงของจะจีชางอุกนั่นเอง กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Sound of Magic ค่ะ ก็ถือว่าแฟนๆ ต่างขานรับการกลับคืนจอแก้วในรอบ สอง ปีของจีชางอุก หรือว่าอุกจ๋านะคะ พระเอกยิ้มหวานกล้ามสวยแห่งแดนกิมจิเกาหลีใต้ โดยในผลงานเรื่องล่าสุดของจีชางอุกชื่อว่า The Sound of Magic ชื่อภาษาไทยก็คือ โอมรักเอยจงมา
อืม
ก็ถือว่าเป็นพระเอกขายดีนะคะ กลับมาสู่หน้าจอให้แฟนๆ ได้เจอกันในลุคที่แตกต่างค่ะ ผลงานเรื่องนี้เนี่ยเขาสวมบทเป็นนักมายากลในสวนสนุกร้างที่แม้จะเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ก็ยังอยากใช้ชีวิตเป็นเด็กอยู่ตลอด แต่ทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อนักมายากลหนุ่มพบกับสองหนุ่มสาววัยเรียน ที่คนหนึ่งอยากจะเป็นผู้ใหญ่โดยเร็ว เพื่อจะได้หลุดพ้นจากชีวิตที่ยากจน ส่วนอีกคนก็เรียนเก่งระดับท็อปแต่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ซีรีส์ The Sound of Magic เป็นผลงานแนวแฟนตาซี musical ฟอร์มใหญ่เลยนะคะ ที่ดัดแปลงสร้างมาจากเว็บตูน หรือการ์ตูนออนไลน์ชื่อดังค่ะ ก็มีทัพนักแสดงนำนอกจากจีชางอุกแล้วเนี่ย ก็ยังร่วมด้วย สอง ดารารุ่นน้องสุดฮอต ไม่ว่าจะเป็น Choi Sung Eun จากซีรีส์ Beyond Evil แล้วก็ Hwang In Youp จากซีรีส์ True Beauty และ eighteen Again ผลงานเรื่องนี้ปล่อยฉายออกมาในวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ฟิวป้ามากเลยนะคะ
อืมนี่นะฮะ